ผู้ให้ท่านพันตำรวจโทชมัดโสภา โสภาวนันท์ นะครับเอ่อเจ้านายเก่านะครับเอ่อ
ขอบคุณครับ
ข้อมูล ข้อมูลฐานที่สี่
ฐานที่สี่นะครับ
ขออนุญาตไปที่ฐานจุดที่สี่นะครับเป็นบั้งไฟแสนของคุณลำพูนเสวตกุญชรมอบหมายทางด้านสากลการช่างเป็นผู้สร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวศสาม สอง หนึ่งไป
พี่พี่เบิงเด้อหลายเบิงเบิงบอกพี่บอกน้องเด้อ
เห็นซ้ำกันเอาเมฆ
ข้อมูลฐานที่สาม
เอาเห็นอยู่นั่นตรงปั้งเดียวกันบ่นั่นลอยอยู่นั่น
หมายเลขสามฐานสามข้อมูลครับ
ฐานที่สาม นัมเบอร์สามนางวัดลัคดามนัส บุญจันทร์ ครับค่ายใหม่หนองบัวแดงครับผม
ครับผมขอบคุณครับความสนใจมาที่ฐานจุดที่สามนะครับ
ประจำนิดหนึ่งครับถามว่าไปฐานที่สี่เอ่อผมแนมไปแล้วมันมันเอ่อทูไซบ่ ได้จังไหน ผมบอกเป็นอย่างเนาะครับครับครับขอบคุณครับ
ไม่มีปัญหาครับท่านอาจารย์
ให้ความสนใจมาที่ฐานจุดที่สาม เป็นบั้งไฟของคุณลัคนาคุณมนัชชัยบุญจันทร์ จากอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร มอบหมายให้กับทางด้านฟ้าใหม่หนองบัวแดงเป็นผู้สร้างสรรค์สาม สอง หนึ่งไป
ขอขอบคุณ สำนักประชาสัมพันธ์เขตสองกรมประชาสัมพันธ์นะครับและก็สวทร้อยเอ็ด
บ่ล้ำบ่ล้ำบ่ล้ำ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่เมกะเฮิรตซ์ และเทศบาลตำบลพนมไพรนะครับ ที่ ปฏิบัติการสื่อสารทุกท่านนะครับทีมงานสวทร้อยเอ็ด เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่เมกะเฮิรตซ์
ท่าน
ที่ช่วยประชาสัมพันธ์ครั้งนี้ครับ
อาจารย์ขออนุญาตนะครับ